เอาครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องตัวนี้ครับว่าเมื่อวานนี้นะครับฝนตกหนักที่ขอนแก่นครับโอ้โหหลายพื้นที่น้ำท่วมเลยมีที่ไหนบ้างไปติดตามกันครับ
อื ม
ฝนถล่มเมืองขอนแก่นนะครับชาวบ้านบ่นฝนตกปุ๊บท่วมปั๊บวอนขอให้ทางภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างจริงจังเสียที นี่ครับเมื่อช่วงเช้าเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับหลังฝนตกลงมาอย่างหนักบริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้างหนองไผ่เส้นบ้านเอื้ออาทรศิลานะครับไปถึงแยกตลาดหนองไผ่ศิลาเขตเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีน้ำท่วมขังประมาณห้าสิบเซนติเมตรระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับโดยหลังจากเกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้รถเล็กนะครับแล้วก็จากรถจักรยานยนต์เนี่ยวิ่งผ่านไม่ได้จุดนี้เนี่ยเกิดปัญหาซ้ำซากทุกปีนะครับทางชาวบ้านเองเนี่ยก็วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนด้วย
อื้อฮือ อืม นายวิจิตรสุขมั่นค่ะ หนึ่งในชาวบ้านที่ประสบภัยนะคะ ก็เล่าว่า โอ้โห อันตรายมาก
ใช่ครับโอ้โหน้องๆ
<laughs> เราเห็นภาพแล้วอันตรายมากเลยนะคะอ่ะคุณพี่วิจิตรสุขมั่นค่ะ ผู้ประสบภัยเล่าว่าฝนตกอย่างหนักนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเลยทำให้ตรงจุดนี้น้ำระบายไม่ทันค่ะ น้ำท่วมสูงเกินขอบถนนนะคะ ท่วมมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ท่วมตั้งแต่ช่วงหน้าบ้านเอื้ออาทรศิลามาจนถึงสี่แยกไฟแดงตลาดหนองไผ่ศิลา ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ แล้วคุณพี่เขาเล่าว่าถ้ามีฝนตกหนักตกแรงแล้วก็ตกต่อเนื่องเมื่อไหร่เนี่ย จุดนี้ก็จะท่วมเป็นประจำเลย รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ไปฟังเสียงของคุณพี่วิจิตรสุขมั่นค่ะ
เออ
แล้วก็ท่วมเวลารถขับมาเนี่ยมันดันขึ้นไปเครื่องหมดเลยครับหอยกับพังหมดเลย
ท่วมสูงมาไหนพี่
ท่วมเลยฟุตบาทมาอีกอ่ะ
เออ
เลยขึ้นมาอันนี้อันนี้อันนี้มองสูงกว่าเด้อันมองตั้มๆนั่นท่วมไปยันพอตายกระโปรงรถเก๋งขนาดนั้น
เออ เออ
ตอนนั้นก้อนหน้านั่นนะ
เออ
มองนี่จะเป็นประจำเลยครับคุณน่ะขึ้นมาเต็มอยู่นั่นน่ะ
เออ
รถหน่อยนี่หามผ่านเลยพวกรถเก๋งรถยางนี่ดับหมดเลยครับ
อืม ว่าแต่ฝนตกตกมองนี่ท่วมเลยเหรอ
ท่วมตลอดครับ นั่นน่ะ
แก่มีคนมีมีหน่วยงานเขามาแก้ปัญหาแต่คือ
คุณน่ะ บอกครับมันเป็นทุกปีเลย
เออ
หน่วยงานยังไม่เห็นหรอกครับว่าน่าจะแก้ไขได้หรอกผมว่า
เออ เออมื้อนี้ตกแห้งบ่ครับฝน
ตกแห้งครับตกนานน้ำ
ตกนั่นมันก็เลยท่วมหลายครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นมาทีเนี่ยเนี่ยนี่ครับเนี่ยนี่เห็นบ่ดิ
เออเออ
ขนาดมองนี้มันสูงจักหน่อยอยู่เดียวมองปุ่นเนี่ยจบเลยนะ
มองนี้ก็ไปมาบ่ได้เลยบ่ครับ
มาบ่ได้ครับห้ามผ่านเลยรถเล็กกับผ่านบ่ได้มอไซค์รถเก๋งนี่ห้ามผ่านเลย
แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับก็คืออุโมงค์หรือว่าทางลอดต่างๆที่เวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่น้ำลงไปขังได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยโอ้โหขับรถลงไปนี่ติดและอันตรายเลยนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ไม่ใช่แค่รถเล็กที่ผ่านไม่ได้นะ เมื่อสักครู่เห็นรถเก๋งที่จอดอยู่ริมฟุตบาทก็ท่วมมาครึ่ง้คันแล้วนะ
ใช่ครับ โอ ใช่ครับ
โอ้โห เรื่องนี้นะคะ ต้อง ต้องเร่งแก้ไขจริงๆนะ เพราะว่าคุณพี่เขาบอกว่าท่วม
อา
ฝนตกหนักเมื่อไหร่เนี่ยท่วมประจำเลย น้ำฝนก็จำได้ เวลาแบบช่วงฝนตกหนักๆก็ต้องไปทำข่าวน้ำท่วมตรงนี้ประจำเลย
ครับ ครับ
อ่า ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขนะคะ